บ๊ายบายเลคเชอร์วิชา
Physio
Physio
Physio ฟิซีใจ
ที่ใจ นี่คือทั้งแถวเรา นี่ไอคน
เรามีเพื่อนแค่นี้
ไอคนมาผิดเลคเชอร์
ผู้ชายคนนั้น
เออ
ระยะนี้เรายังไม่ได้เอาอิเล็กโทรด
ดีแล้ว สวย
ดิฟอะไรนะ ดิฟนอกดิฟในอ่ะ
ดิฟใช่เหรอ
แต่เลขอะมันไม่ได้ติดลบ
เออ กู get ตอนแรกอะมันเป็นบวกใช่ป่ะล่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ มันจะมีอีกปะวะ
มีเดือนหน้า
ต้องเอา หารกันไอ้หารหุ้นกัน มันไม่เหมือนสตรอเบอรี่อ่ะ แต่ของกูนี่คือแบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่เมลอน
ข้าวเหนียวหนึ่งใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวกูโอนทั้งหมดไป
เยอะมาก นักศึกษาต้องการหาโอเมก้านักศึกษาก็ integrate อัลฟาหนึ่งครั้ง มีแรงตึงผิว เคยเห็น แมลงยืนในน้ำทำไมฉันยืนไม่ได้
ณตอนนี้เราอยู่ตึกบัน แต่เราจะมา
กูจะบอกว่า
ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับ ได้เห็นความสำคัญนะครับของการระบาดของ
ไปร้องเพลงให้ฟังดิ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า มึงลองช้างกี่ช้าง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 หรือช้าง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 
ช้าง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 
จริงเหรอกูโตมากับช้างช้าง
อีกใหม่อีกรอบอาจารย์เขาบอกยังไม่ค่อยสวยเอาใหม่ เอาลงเลย จิ้มจิ้ม จึ๊กเข้าไปตรงร่อง เริ่มปรับตัว พอเขาจะประมาณไป10เลย ถ้าเป็นสาวๆจะเป็น7เนี่ยค่ะ ประมาณ10 9 10
ลูกเต๋าเพื่อเริ่มรอบการเล่น จับคู่ตัวเลขที่ทอยได้กับคำ
คุณจะหมดเวลาแล้ว
ต้องปิดปะวะ
เคี้ยเคี้ยมาก
กูคิดว่าเหมือนแบบว่าคิดว่าโอเด้งอะลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
พูดว่าลูกชิ้นปิ้ง
เออกูก็เลยวาดไฟไงว่าแบบเหมือนตั้งแคมป์
กระดานหกคือยังไงนะ
อย่างนี้เหรอมึงเป็นเล่นเป็นคอนเซ็ปต์อย่างนี้เหรอไอ้ที่มันนั่งสองฝั่งปะ ที่มันคนน้ำหนักเบาจะลอยใช่ไหม
ใช่ กระดานหกกูก็เลยเอาเนี่ยเป็นกระดาน
อ่ะเดี๋ยวมึงดูคำตอบกูไม่ผิด
ไม้ตอบว่า
รถโรงเรียน
จะมีความ
ไปไหนต่อ
ดูคำตอบดิ
แล้วดูนี่
เรื่องวนๆกลับไปเรื่องฟิสิกส์
สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้า
แจ่มใสใจสดใส
Hydrophobic เอาส่วนหัวที่ชอบน้ำ hydrophilic philic แปลว่าชอบ phile แปลว่า
คาร์บอนตำแหน่งที่1อยู่ขวามืออีกแล้วนี่เห็นไหมคาร์บอน1 1 2 3 4 5
และขั้นตอนนำเสนอความคิดเห็นเกมสามารถจบได้ทันทีเมื่อมีไม่เช่นนั้นเกมจะจบหลังจาก
เรามี member ใหม่ครับ member ใหม่ครับ
ตายก็ขาดอากาศหายใจได้เพราะปิดตาย
กูของเล่น
เออถ้าอย่างนั้นไม่ใช่เชือกของเล่น
ลื่นล้ม
ขอโทษนะถ้ามึงจะเอาเชือกไปฆ่าตัวตายมึงจะเอานี่ไปทำไม เล่นมั้งเอาให้เขาอาจจะหลับอยู่ก็ได้มึงหลับอยู่อะไรเงี้ยถูกปะ
เออ
ถือว่าเป็นการพักผ่อน
กูคิดว่าอย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็เป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ยเขาไป
ก็เขามาผ่อนตรงนี้
เปิดดูก่อนนะ
สวยๆใช่ป่ะ อ่ะใน act ดิ act ใน act หน่อย เอออ่ะ เออโอเค เออ
นี่ บ้านไหนแต่สุดท้ายทั้งบ้านจะมีผู้แรกได้นะ
อันนี้เกี่ยวปะ
เพื่อนเฟซกำลังเครียด มันไม่เท่าสักที
ใช่แล้วก็ขยับ แล้วเราก็ขยับอันนี้ดู
เปลี่ยนไป มันไม่ไป
ไม่แล้ว
ใช่ มีใครรู้หรือเปล่า
อะไรนะ10กำลัง3ป่ะ10กำลังลบ3เอ้ย
10กำลัง3 กิโล
10กำลัง 3กิโล
เคเล็ก
เคเล็กโอเค
แต่ถ้าเปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ต้องเป็น10กำลังลบ3กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน